ภาพบรรยากาศเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันเอกคำกรชื่น ผู้บังคับการควบคุมส่วนหน้าพื้นที่หนึ่ง กองทัพรัฐฉานใต้ เป็นประธานในพิธีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรราชาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุม บก.ดอยก่อวัน รัฐฉาน สมม.ตรงกันข้ามกับตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย โดยมีนายทหารและมวลชนร่วมพิธีประมาณ หนึ่งพัน คน ณ ดอยก่อวัน พิธีถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ชาวเกอไตทุกหมู่เหล่า รวมถึงพี่น้องชาติพันธุ์บนดอยก่อวัน แสดงความจงรักภักดีในพระมหากรุณาธิคุณ และพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ขอพรอันประเสริฐใดในโลกหล้าให้พระองค์ท่านจงมีพระพลานามัยแข็งแรงอยู่เป็นมิ่งขวัญให้กับปวงชนชาวไทย ชาวไต และพี่น้องชาวชาติพันธุ์ได้พึ่งพระบารมีใต้ร่มพระโพธิสมภารตลอดกาลนานเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ